ไม่ยากก็ไปจุดธูป3ดอก นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาก็เรียกเชิญท่าน พระศรียเมตไตรแล้วท่านก็มาได้ไหมก็มาแต่ว่าในรูปของร่างเป็นมนุษย์ก็คือร่างแก่แต่ถ้าเป็นรูปในร่างเทพหน้าก็จะเป็นเทพสวมชฎาแหลมแล้วก็ถือกงจักรข้างหนึ่งแล้วก็ถือพระขันข้างหนึ่ง จะต้องมีบารมีจักรพรรดิ10อย่างไงจักรพรรดิมีพระนางแก้วขุนคลังแก้วช้างแก้วม้าแก้ว นะมีสารพัดแหละ นะถูกใจนะกษัตริย์นะ นะท่านก็อยู่ในวรรณะแต่ว่าวรรณะหน้าที่จะมาเนี่ยวันนี้วรรณะองค์ปัจจุบันนี้เป็นกษัตริย์แต่วรรณะหน้าจะเป็นวรรณะของพราหมณ์เขา เป็นวรรณะพราหมณ์มาเมืองพุกาม ไม่จุดธูปได้ปะได้ก็สวดก็เลยไปสวดไปเลยสวดไปเลย ไม่จุดธูปก็ได้แต่เอารูปมาจ้องต้องจ้องรูปต้องจ้องรูป สวดอย่างเดียวก็ต้องไปจ้องรูปถ้าจ้องรูปถึงเลย เพราะว่ารูปทุกรูปที่เป็นรูปพระหรือรูปพระศรีอริยเมตไตรรูปอะไรเนี่ยก็ช่วยได้หมดอะแต่แค่เพียงว่าใคร จะมีจิตไปถึงจุดนั้นได้มันอยู่ที่ความสะอาดของจิตคือเราไม่มีจิตปรามาสคนด่าพระรัตนตรัยบอกว่าพระเครื่องเนรฉานนู่นเนรฉานคุณรู้เปล่าพระโสดาบันไม่เคยคิดละเมิดพระรัตนตรัยแม้แต่ข้อเดียว จำไว้แค่เนี้ยเพราะอารมณ์พระโสดาบันน่ะมี5อย่าง ใช่รูปบ่อยๆท่านรักษาโรคได้ใช่ใช่ อย่าว่าแต่นี่เลยดูรูปเลยแค่เพียงสวดอย่างเดียวอ่ะ ก็ได้ก็ถึงเหมือนกัน เพราะพลังงานมันวิ่งไงพลังงานเสียไม่เข้าไงพลังงานดีเข้าเราจิตถ้าจิตมันติดในไตรสรณคมบารมีไตรสรณคมจะเข้ารักษาโดยอัตโนมัติคือจะเข้าคุมไงเข้าคุมโรคไว้ เคยมีแม่ชีไงเป็นมะเร็งไงบอกหมอบอกว่าอีก3 เดือนตาย ก็แล้วแต่ภาวนาได้ในใจก็ถือว่าเป็นในนี่เป็นสังฆานุสติ เป็นสังฆานุสติ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิคนก็ชอบบอกว่าผมพูดไปเรื่อยแต่ผมพูดอ่ะ มันมีเค้าโครงมาจากความจริง ความจริงของคาถาบูชาพระแต่เดิมไม่ได้ชื่อคาถามหาจักรพรรดิสมัยหลวงปู่ดูแต่งใหม่ๆอ่ะเรียกว่าคาถาบูชาพระที่หลวงปู่ดูท่านได้ยินท้าวมหาพกาพรหมเล่าให้ฟังพระมหาพกาพรหมนี่เคยลองฤทธิ์กับพระพุทธเจ้านะ แล้วปรากฏแพ้ <laughs> พระพุทธเจ้ากลายเป็นอะไรนะกลายเป็นธุลีผงอะนะเป็นทรายขึ้นไปอยู่บนหัว ก็ไม่ใช่ด้วยปัญญาบารมีไงคือ ทุกอย่างมันแพ้มันมีปัญญาธิกะนะวิริ